สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดผู้หญิงทั้งตัวกันอีกเช่นเคยนะครับโดยที่วันนี้เป็นชุดที่แบบเพิ่งเอาออกไปเมื่อไม่นานมานี้เป็น Free Fire X เกมมวยปล้ำนะครับแล้วก็ชื่อผมก็ยังเป็นเชอรี่ไก่จุงอยู่นะครับแล้วก็นี่เลยเชอรี่เองจ้าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ clan เบาหวานโลหิตอีกเช่นเคยแล้วก็มีคนตามเข้ามาใครที่ตามเข้ามาก็น่าจะรู้ตัวอยู่นะครับว่ามีใครบ้างจากผมเข้ามาคนประมาณ สี่ห้า คนเองนะครับก็ท่าทางที่ผมจะเอาไปก็มีประมาณนี้เลยนี่เลยวันนี้ผมไม่ได้เข้าโซนแต่อย่างใดแต่ผมจะสุ่มเลขห้องนั่นเองนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมมีช่องช่องหนึ่งจะแนะนำให้เพื่อนๆเกี่ยวกับการหารายได้แบบออนไลน์นะครับนั่นก็คือช่อง Crypto Trading with Tan เป็นช่องที่มีวิดีโอน่าสนใจมากมายสำหรับคนที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าอยากทำรายได้แบบออนไลน์นะครับสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ได้ที่ช่องพี่แทนคือศึกษาเกี่ยวกับการเทรดหรือว่าการทำกำไรให้ได้ในแต่ละวันเพียงคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่แทนหรือว่า Crypto Trading with Tan มีวิดีโอหลากหลายให้คุณสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีนะครับ ลิงก์ช่องพี่แทนผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go ไปเลยทุกคน ตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมดแล้วเฮ้ยสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
มาจริงจังมาจริงจังครับ
หายใจ
เฮ้ยจริงจังเล่นจะเล่นแรงสี่วีสี่กันเหรอครับ
ใจเย็นครับเครื่องค้าง
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับพอดีแบบมือมันไวไปหน่อยครับผม
ให้อภัยครับอภัย
ใจเย็นนะครับพี่ผมเพิ่งเข้ามาครับ
เฮ้ยสาวเยอะเหมือนกันเนี่ยห้องนี้แต่น่าจะมีแฟนแล้วแหละ
ผม
มี
ยองยอง
เป็นตัด
ชากรครับเอ้ยแกน
เป็นตัด
แล้วแล้วแล้วพี่รู้จักเชอรี่ไหมครับเชอรี่คนที่น่ารักน่ารักอ่ะใน
มา
TikTok อ่ะเชอรี่ตัวตึงอ่ะพี่รู้จักป่ะ
ได้
เรารู้จักแล้วครับแต่ก็ไม่รู้ครับ
<laughs> เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เย็ด
เฮ้ย
ตัดผมก็มา
ขอขอสักรูปหน่อยครับขอสักรูปหน่อยครับกดท่าพร้อมกันหน่อยได้ไหมครับพี่
ค่าอหย่าง
ค่าอะไรครับ
ท่าอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะ
หนึ่ง ครับ
หนึ่งสองสาม เชโด โคตรเองขอบคุณมากครับทุกคน
ครับ
<laughs> มาไวไปไวห้องนี้โอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า ว้าว
ว้าว
หนุ่มๆเพียบเลย
เฮ้ย
หนูก็ชอบนะหนุ่มๆเยอะอย่างเงี้ย รู้จักเชอรี่ไหมคะเชอรี่ที่น่ากินน่ะลูกแดงๆอ่ะ
อ่า อ๋อไม่รู้จักครับ
<laughs> เศร้าใจ
ได้นะคนในเนี่ย
คนคนนี้ไงเชอรี่ไก่จุงนี่ไงเห็นไหมครับที่อยู่แคนเบาหวานโลหิตอะค่ะ
คนคนในอ่ะ อ๋อ <laughs> อะไรนะ ทำไมชื่อแบบนั้นนะ
<laughs> เฮ้ยชื่อแบบนี้แหละเท่แล้วเบาหวานโลหิตไงพี่แล้วแล้วพี่เคยเห็นเชอรี่ใน TikTok ไหมคะ
อันนี้ใครครับเนี่ยเอ้ย
ไม่อ่ะ
เชอรี่เชอรี่เองค่ะเชอรี่เองค่ะเชอ
ฮัลโหลใครครับเนี่ย ฮัลโหลใครครับ
เชอรี่เองค่ะที่น่ากินน่ากินนะคะลูกแดงๆอ่ะ
กินได้เปล่า กินได้เปล่า
เฮ้ยอันนี้ใครนี่อันนี้ใครนี่เฮ้ย
กินได้ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของเล่นอันนี้ของอร่อย
เอ้ยเอ้ย
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
เอ้ยอันนี้ใครครับนี่เฮ้ยข้อความโคตรตัวเลยนี่
เชอ เฮ้ยกินได้เปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
ปักธง
เชโด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนเตะออกจากทีมอะไรกันครับเนี่ย เอ้ยเศร้าใจ ปักธงแป๊บเดียวโดนเตะเลยโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าทุกคน โอ้ยค้าง
เล่นแกนวะแกมะม่วงอะ
สวัสดีครับ เฮ้ยพูดดีๆนะครับพี่อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย
แกน้องม่วงเฉยเดี๋ยวโดทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยพี่พี่
ขึ้นยากไหมพี่เล่นเกมครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับเสียงไม่ได้ค่อย
เล่นเกมครับเนี่ยกำลังจะลงแรงที่เล่นป่ะ
โอ้ลงแรงเหรอตอนนี้นะ
ครับ
โอ้ผมไม่ได้เลย
ใช่ครับลงแรง
ผมสุ่มเลขห้องมาเล่นๆเฉยๆอ่ะอันนี้จะลงแรงกับเพื่อนเหรอครับเนี่ย
เอา ใช่ครับ
โอ้ผมเล่นด้วยไม่ได้ดิเพราะว่าผมมันดึกละเดี๋ยวเจอตึงอะไรเงี้ย
โอ้ปานหนึ่งไม่ได้หรอกพี่
โอ้ไม่ได้หรอกครับพี่ปล่อยผมไปเถอะ
อยากอยากลองเล่นลองเล่นกับแกเนี่ย
อ๋อผมก็กลัวลบไปดิผมกลัวลบได้ไงแบบไม่ใช่ตี้ประจำผมอะไรเงี้ยอันนี้พี่มีสองคนด้วย
อ่า
ถ้าไปสี่เนี่ยไหวอยู่อันนี้พี่มีสองคนได้ไงอันนี้เพื่อนพี่เหรอครับ
พบพบผมไว้อะไรนะครับเพื่อนผมครับ
เพื่อนพี่เหรอครับอ๋อ
ใช่ครับอันนี้พี่ไม่เล่นไม่เล่นใช่ไหมครับ
ไม่เล่นไม่เล่นเหรอครับ
เออพี่ เฮ้ย เฮ้ยเกินพี่จะลอง
ลองอะไรเหรอครับ
จะลองแบบหนึ่งหนึ่งกับพี่อะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยเอาจริงดิ
ได้ไหมครับ ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่ง
จะลองอ่ะ ใช่ครับหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวนะผมโดนท้าหนึ่งหนึ่งทุกคน หนึ่งหนึ่งเลยเหรอครับแต่ผมไม่มีบัตรนะผมผมไม่ได้สร้างผมไม่ได้สร้างนะ
ได้ไหมครับ อ๋อไม่เป็นไรพี่ผมสร้างเองผมมีผมมี
แล้วแล้วเพื่อนพี่จะทำไงเนี่ยเพื่อนพี่ไม่ได้เอาไปด้วยเหรอให้เขาไปรอพี่ไหมเนี่ย
ไม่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 เอาไปหรอกครับ
อ๋อคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ผมน่าจะไหวอยู่แล้วอะคนเดียวอะ
ได้ครับ
พี่รับแอดผมด้วย
โอเคครับ คนไหนอะ คนไหนที่จะเล่นกับผม
อ่าเสื้อแดงครับเสื้อแดงครับ
โอเคครับผมผมรับแล้วนะแล้วพี่ก็ชวนผมมาก็ได้ถ้าพี่สร้างมาแล้ว
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชวนครับ
ได้ครับโหยแรงแดงเลยเหรอคนนี้ โอ้โห
พี่
แรงแดงเลยทุกคนมาว่ะขอดูหน่อย โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยผมต้องหนึ่งหนึ่งกับเขาอะตอนนี้ก็รอพี่เขาชวนผมเข้าห้องแล้วกันนะครับ
A few moments later.
เฮ้ย เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ ฮะ โอ้ยหนึ่งคนจริงด้วย อ๋อเขาไม่ได้เปิดคอมไว้แปลว่าเขาไม่ได้เขาไม่รู้ว่าผมเล่นในคอมแน่เลย เดี๋ยวผมต้องบอกพี่เขาดึงลง อ๋อเป็นเพื่อนเขาสร้างให้ เอาเอา เอา เรียบร้อยครับโดนเหลี่ยมอ่ะทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เฮ้ย เอาแล้วหนึ่งจะหนึ่งหนึ่งแต่ให้ผมสองหนึ่ง ผมจะไหวไหมเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงทุกคนเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บนึงอะ เมาส์ผมขยับไม่ได้โอเคขยับได้แล้ว เพราะว่าผมเล่นตัวเบต้าเมาส์จะบางทีก็ล็อกผมก็ต้องแก้ เอาแล้ว ให้สองหนึ่งผมจะไหวไหมเนี่ยแล้วดูเขา ผมไม่เล่นแรงก็ชวนดึงหนึ่ง มา เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อนแล้วกันอ่ะฮะ เพื่อไม่ให้แหลกไม่รู้เกี่ยวเปล่า <laughs> แต่ผมปิดไปงั้นแหละ เฮ้ยเขาเขาเข้ามาสองคนเลยว่ะทุกคน เฮ้ย
First blood.
เอ้า ค้าง มา รอบนี้เดี๋ยวผมเอาจริงแล้วทุกคนเมื่อกี้เอามือแย่เอามืออยู่ ซีโฟร์เมืองไทยมาแล้ว เขาก็น่าจะสายเก็บแต้มเหมือนกับผมนะดูจากแต้มที่คนแรงแดงคนนั้นแหละ เฮ้ย ไม่โดนเลยว่ะทุกคน ดึงหัวมาแล้ว มาแล้ว นี่ไงโอ้ยค้าง <laughs> พอยิงได้รอบแรกค้างเลย โอเค ไงไงผมบอกแล้วผมแค่เอามือ รอบแรก มาแล้วว่ะเฮ้ยแต่เขาก็เขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยรอบเข้ารอบสามผมก็ได้ลูกซองแล้วนะ น่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะผมถนัดลูกซอง หนึ่งหนึ่งแต่กดมาสองหนึ่ง อือหือ กินบะหมี่ <laughs> กินบะหมี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ <laughs> ตัว <laughs> อีกตัวหนึ่ง <laughs> ยาเขาน่าจะหมด
ใช่ใช่
อัดตัวไปเยอะเลย <laughs> พี่เขาจะโกรธผมไหมนะ ยิงไกลได้ไหมเนี่ย เขาเรียกกับผมก่อนเดี๋ยวผมไปเรียกคืนเนี่ย ผมจะลองยิงไกล โอ้ยเขาตั้งไอ้วอลทันว่ะทุกคน <laughs> อ่าฮะ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนจ้า โอ้ยไม่ตาย อ่าฮะ ตีไก่โชว์ตีไก่โชว์นี่ เป็นไง เจอน้องเชอรี่หน่อยไหมดาว TikTok น้องเชอรี่คนไหนมาดาว TikTok ผมเองผมตั้งชื่อขึ้นมาเอง มาไม่กินบะหมี่เหลืองแล้วครับตานี้จบไปไปหน่อย โอ้ยเขาโวยวายแล้วเขายิงเขายิงก่อนแล้วยังไม่ได้ออกวงเขาโวยวายก่อนแล้ว แม็กผมหมด วิ่งหันหลังก็จะตั้งไอ้บอลผมยิงหลังเขาอ่ะทุกคน หลังแตก ฮันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเมื่อกี้ผมกดตั้งไอ้บอลไม่ติด เอาผมมักผมมัก เล่นกับเขาหน่อยละกันคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอาหมัดมาต่อยเฉย เดี๋ยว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  แช่ตัวผมนะ ไปไหนแล้วล่ะ อืม โดนไปก่อนเลยว่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล วิ่งอ้อม <laughs> วิ่งอ้อมกันไปอ้อมกันมา แบบมันเล็กได้แบบเมื่อกี้นี้ เฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ไหวแต่พี่เขาน่าจะเล่นในมือถือผมเล่นในคอมก็อาจจะได้เปรียบ ที่เขาเล่นไปหน่อยชวนเล่นแรงดีๆแต่แรกก็จบแล้วผมเดี๋ยวไปเข้าไปเล่นกับเขา อ๋อ ข้างหลังมีอีกคนนึง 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 <laughs> เขาจะ เขาจะกระโดดยิงผมเฉยเลย เหมือนใครเล่นคุ้นๆด้วยเนี่ย step นี้ step นี้ที่คุ้นเคยมาฮะอีกสองตาผมก็จะปิดเกมแล้วเฮ้ยทำไมไวจุงไม่ค่อยตึงมือเลย เข้ารอบที่เจ็ดแล้ว อือหลังมา ไม่ตาย ไปไม่ได้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้ อ่าฮะ อุ้ยติดไอวอ ติดไอวอ อ่าฮะ ได้อยู่ ตาสุดท้ายผมจะปิดเกมแล้วทุกคน น้องเชอรี่ดาว TikTok จะปิดเกมแล้วครับ เฮ้ยถ้าผมชนะนี่ชนะขาดเลยนะรอบสุดท้ายด่านนี้ก็น่าจะเป็นลานโล่ง อืม อืมจะตาย เดี๋ยวคนหลัง <laughs> นั่นไง เฮ้ยเจาะไอวอลได้เหรอ เฮ้ย โอ้โหแล้วแล้ว ซ้ำศพได้นะ ตึงเกิน ตึงเกินหัวหน้า เอาแล้วไปเล่นสไนดีไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผม ว่าไงดีวะทุกคนตามน้ำไปก่อนแล้วกัน
Okay.
ผมเล่นปืนดีๆกับเขาไปก่อนยืนดักเลย <laughs> ยิงไกลเลย เฮ้ย เฮ้ยสไนด้วยสไนสไนตีนโอ้โห เนียนไว้ก่อน อุ้ยโดนสไน ตัวแตกตัวแตก ซ้ำไปเลยคนนั้นเขาเป็นสไนอ่ะ ซ้ำยาซ้ำยาเอ้า เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ อ๋อน่าจะยิงไอ้วอลลอยป่ะเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะเป็นศึกแห่ง sniper แล้วถ้ารอบนี้ผมถ้ารอบนี้ผมแพ้ผมจะศึกแห่ง sniper แล้วเอาว่ะได้เล่นสร้างห้องไฮไลท์แต่ได้เล่นลงแรงสี่สี่ อืมไม่ตาย ไปแล้วหนีอีกแล้ว ผมไปผมน่าจะเอ้า มาตอนไหนอ่ะผมนึกว่าโอ้ หยาบแล้วไง ทีแรกก็มาแบบชิวๆอยู่ ต้องเอาสักหน่อยแล้วอ่ะทุกคน ให้สอนให้เขารู้ว่าแบบแรงแกนเขาเล่นยังไง มาเอาหน่อยละกัน ผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ อีกคนนึงเขาก็เล่นดีๆนะอีกคนนึง <laughs> เหมือนโค้งให้เพื่อนเลย ผมจะวิ่งไปผมจะยังไม่ทันวิ่งไปเลยผมโดนแล้ว เอาจริง อ่า อ่าดันมาฝั่งฝั่งเดิมฝั่งเดิม อ่า <laughs> เฮ้ยปักธงโชว์ไปหนึ่งที <laughs> ดันมาเอาผมเลยว่ะ เรียบร้อย สิบห้าคิว เฮ้ยแต่เกือบแพ้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเขาเล่นอย่างนี้ผมก็แพ้แน่เลยถามเขาก่อนไหนบอกหนึ่งหนึ่งให้ ดูเขาจะตอบว่าไง เฮ้ยเขาตอบมาแล้วตึงเกินผมคือผีล่องหน <laughs> ผมเด็กเกียร์ระดับภาคใต้เดี๋ยวนะขำ ขำขำครับถ้าหนึ่งหนึ่งผมกลัวพี่จะไม่ไหวกับผมเฮ้ยกระจอกเนี่ย ใจเย็นใจเย็น แรงแกนไกลๆโอ้โหอีกคนไอคนนี้ปะคนนี้เลยแรงแดงอ๋อไอคนที่เล่นสไนแน่เลยน่าจะคนนี้แหละ
ใช่ใช่
ไม่ได้เก่งหรอกโอเคผมอ่อน แต่ก็เจ็ด สี่ ไม่โอ้โห ไปละเสียเวลากดร้องไห้ไปเลยอย่าอ้าง ไปดีกว่าทุกคน โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยก็ได้นะครับถ้าอยากให้ผมแบบ ไปหนึ่งหนึ่งกับใครหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย